ใส่ไฟเปิดปิดด้วยแม่เหล็ก ทำยังไงเดี๋ยวไปดูกัน เสื้อคลุมกับไฟซื้อแยกมาต่างหากนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนองานของค่าย Blokees Shin Kamen Rider พร้อมมอเตอร์ไซค์คู่ใจ เป็นงานพลาสติกประกอบ ลิขสิทธิ์ของทางค่ายจีน ตัวนี้ผมซื้อมาทั้งกล่องกับผ้าคลุมจากร้านเดียวกัน ใช้โค้ดลดกับคอยเหลือ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาท ส่วนหัวจะมีชิ้นส่วนด้านในให้เลือกสองแบบ ทุกอย่างจะเหมือนกันหมด ต่างกันแค่สีตรงดวงตา ถ้าเราเลือกด้านในสีขาว เวลาใส่หน้ากากลงไปสีก็จะออกอมชมพูตามในเรื่อง แต่ถ้าเราเลือกสีแดง มันก็จะเหมือนช่วงที่มีไฟ ลองประกอบหมวกด้านหลังดู จะเห็นได้ว่ามีพื้นที่เหลือแค่นิดเดียว ไม่สามารถใส่ไฟลงไปได้ ลองเอาหมวกมาประกบกัน แล้วลองใส่ไฟลงไปดู จะเห็นได้ว่ามีเนื้อที่พอสมควร ดังนั้นเราต้องหาวิธีที่จะใส่ไฟลงไป ผมตัดสินใจว่าจะเพิ่มพื้นที่ด้านในหมวก ด้วยการเสียสละเอาชิ้นส่วนสีแดงมาตัดออกบางส่วน ลองเอาหัวแรงจี้ละลายพลาสติกดู ปรากฏว่าไม่ work พลาสติกละลายส่งกลิ่นเหม็น ไม่แนะนำวิธีนี้นะครับ เดี๋ยวลองเอาวิธีอื่นดู ทางออกของผมคือมอเตอร์หินเจีย หลังจากไปเจียเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ผมจะเหลือส่วนด้านหน้าไว้เสียบกับหน้ากาก ส่วนด้านล่างตรงข้อต่อคอผมจะเอาลงสุดแค่นี้ ถ้ามากไปกว่านี้อาจจะทะลุได้ ลองใส่ไฟดูตำแหน่งของไฟจะได้ดีสุดก็คือจะเฉียงขึ้น ไม่สามารถตั้งตรงได้มากกว่านี้ จะเห็นได้ว่าทิศทางของแสงไฟมันจะส่องขึ้น ข้างบนสว่าง ส่วนข้างล่างไม่มีไฟ ผมแก้ไขด้วยการใช้สติกเกอร์ฟอยล์สะท้อนแสงติดเข้าไปด้านใน สติกเกอร์ฟอยล์ก็ซื้อมาจากร้านเครื่องเขียนทั่วไป ด้านล่างก็ติดสติกเกอร์ฟอยล์เช่นกัน ตัวไฟใช้กาวสองหน้าติดไว้ ตำแหน่งของไฟการจัดเรียงเม็ด ไอ ซี ลองหมุนดูนะครับ มีผลต่อแสงไฟที่ออกมา เนื่องจากติดกาวสองหน้าแบบหนาไว้ใต้ไฟ มันจะทำให้สูงขึ้นมา ลองกดๆดู เดี๋ยวถ้ากาวมันยุบมันก็ปิดได้นะครับ อันนี้คือชิ้นส่วนลำตัวทั้งหมด ข้อต่อค่อนข้างแน่น ต้องออกแรงกดพอสมควร อันนี้คือชิ้นส่วนของมอเตอร์ไซค์ รายละเอียดสวยงาม ทำสีมาให้เรียบร้อย มาสู่ขั้นตอนการใส่ไฟหน้ารถ จะเห็นได้ว่าระหว่างหน้ากากกับตัวรถ มันจะไม่มีช่องว่าง แต่ตรงนี้มันจะมีพื้นที่ว่างให้เราเอาไฟไปติด ผมเลยจะเจาะรูให้ไฟมันออกมาที่หน้ารถ โดยใช้ดอกสว่าน เจาะรูสี่รูเสร็จเรียบร้อย ด้านหลังก็จะเจาะเป็นช่องสี่เหลี่ยม พอให้แสงไฟมันส่องมาด้านหน้า ใช้มือหมุนดอกสว่านเอา ค่อยๆเจาะอย่าให้มันทะลุไปด้านหลัง จากนั้นทดลองเอาไฟมาทาบดู หลอดไฟผมลืมคิงไม่ทันมึง สั่งสีแดงมาสองอัน จริงๆควรจะเป็นสีแดงอันหนึ่ง สีเหลืองอันหนึ่ง เอาไฟมาติดกาวสองหน้าและแปะเข้ากับตัวรถแบบนี้นะครับ สามารถขยับแฮนด์ล้อหน้าได้หมดตามปกติ ครั้งต่อไปถ้าสั่งซื้อไฟสีเหลืองมาค่อยเอามาเปลี่ยน ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วก็ต้องมีเสื้อคลุม ใช้โค้ดลดแล้วก็เหลือประมาณเจ็ดสิบกว่าบาท เอามายืนเทียบกับงานโชโดของพรีเมียมบันได ราคาแพงกว่าของ Blokees ไปประมาณสามเท่ากว่าๆ ตั้งใจจะเอาภาพนี้มาทำเป็นฝนตก ก่อนอื่นก็ปรับความสว่างภาพขึ้นมาก่อน จากนั้นก็ปรับภาพพื้นหลังให้มันดู dark dark ใส่ตาชมพูลงไป ทำตาให้เป็นสีแดง เอาตาชมพูออก เปิดไฟหน้ารถ ใส่ลำแสงไฟ ใส่ขอบให้มันดูเปียกละอองน้ำ จากนั้นก็ใส่ฝนตก พื้นยังไม่เปียกก็ใส่พื้นเปียก กระจกหน้ารถก็ใส่น้ำฝนกระเซ็นลงไป ตรงหน้ากากหมวกก็ใส่หยดน้ำลงไป เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เทคนิคการซ้อนภาพก็คือใช้ขาตั้งกล้อง ตั้งถ่ายภาพพื้นหลังหนึ่งช็อต จากนั้นถ่ายรูปโมเดล แล้วเอามาซ้อนทับกัน ลบมือออกไป ใช้ Photoshop ทำล้อให้มันเหมือนหมุน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ